กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Facebook Live ในช่วงตอนเที่ยงวันที่ 12 นะครับธันวาคม 2563 พบกับข่าวการเมืองกับผมสิรวิทย์นะครับ อัปเดตข่าวการเมืองกันในทุกๆตอนเที่ยงของทุกๆวันหรือเกือบทุกวันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับเกาะกรูดจังหวัดตราดนะครับเป็น holiday นะครับ ก็มาพักผ่อนนะครับ สวัสดีแฟนเพจทุกคนนะครับ เข้ามาแล้ว แชร์กันให้สักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้มีหัวข้อข่าว 3-4 หัวข้อที่มาให้ขยี้กันแล้วก็พูดในส่วนของความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนอกเหนือจากการ ชุมนุมของนะครับ ประชาชน นะครับ ในส่วนของคณะราษฎรก็ดี ความเคลื่อนไหวของกลุ่มกาดก็ดี ก็มีความเคลื่อนไหวกันต่างๆ นานาในส่วนของสถานการณ์ทางด้านการเมืองนะครับ เสียงได้ยินชัดเจนไหมครับ เสียงได้ยินชัดเจนไหมนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ยังไงก็พอดีของผม ในนามพรรครวมพลังคนรุ่นใหม่เดี๋ยวฝากไว้ก่อนเข้าข่าวนะครับ ฝากนะครับบางบ่อเขต2คุณรังสรรค์คงเทียนด้วยนะครับ ในเขตบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งนะครับพรรครวมพลังคนรุ่นใหม่ก็จะมีคุณรังสรรค์นะครับเบอร์2นะลงสปจ.ในเขตบางบ่อสมุทรปราการยังไงฝากคุณรังสรรค์ไว้ด้วย เพราะว่าจุดยืนเหมือนผมแล้วครับนะประชาธิปไตยแล้วก็ไม่ชอบความอยุติธรรมทั้งหลายทั้งปวงนะครับ แล้วก็ในส่วนของซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยก็จะไม่มีนะครับไม่มีเพราะว่า ทางคุณรังสรรค์คงเทียนเองเนี่ยนะครับหรือคุณเสกเนี่ยนะครับต้องการเข้าไปเพื่อรับใช้พ่อแม่พี่น้องจริงๆ เพราะฉะนั้นนะ เลือกและสนับสนุนคนรุ่นใหม่ โดยพรรครวมพลังคนรุ่นใหม่ ซึ่งเราเองนะครับ นะเป็นส่วนผลักดันให้กับทางคุณรังสรรค์คงเทียนเนี่ยนะครับให้ได้รับคะแนน เสียงในเขต2บางบ่อสมุทรปราการนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย เน้นย้ำกันจริงๆ ต้องการคนดีคนมีความสามารถและคนเก่ง เข้าไปนะครับ นะเขาเรียกว่าเข้าไปพัฒนา นะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็เลือกคุณรังสรรค์นะครับสอบจ.ในเขต2เขตบางบ่อเบอร์2สมุทรปราการ เน้นย้ำนะครับเราไม่ได้มี ไม่ได้เข้าในส่วนของฝักใดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ เราเป็นคนของประชาชนแล้วก็พยายามให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับไปถึงมือประชาชนจริงๆ ช่วยกันร่วมกันพัฒนานะครับ ไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียงนะครับ ถ้าอยากเลือกคนดีเลือกคนรุ่นใหม่ และเป็นกำลังสำคัญเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทียนเล่มใหม่ที่เข้ามาเพื่อพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการแล้วเนี่ยนะครับ ก็พิจารณาคุณรังสรรค์ คงเทียนซึ่งจุดยืนเหมือนผมละครับนะเพราะว่าเราจับไม้จับมือกันก็ช่วยกันเพื่อที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆสร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นกับจังหวัดสมุทรปราการยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากทุกคนสนับสนุนและกดไลค์กดแชร์กันยาวๆวันที่ 20 ก็อย่าลืมในเขตบางบ่อนะครับสมุทรปราการเบอร์ 2นะครับก็ร่วมกันสนับสนุน คนตั้งใจที่จะทำงานแหละคนดีร่วมกันสนับสนุนคนดีว่างั้นเถอะนะครับนะเพราะว่าในส่วนของคุณรังสรรค์ก็รู้จักกันมานมนานแล้วทีนี้ก็ขอแค่โอกาสนะครับขอแค่โอกาสกับพ่อแม่พี่น้องแค่นั้นเองนะฮะ เงินทองไม่มีไม่ต้องมาว่ากันแต่ต้องการคนดีก็เอาได้เลยละครับไม่ผิดตัวแน่นอนนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ จุดยืนก็แน่นอนชัดเจนกันอยู่แล้วอ่ะเข้าข่าวการเมืองกันเลยดีกว่านะเข้าข่าวการเมืองกันเลย นะครับ คุณปรินาล่าสุดวันนี้ ออกมาอีกแล้วนะครับวันนี้ออกมาอีกแล้วคุณปรินาที่ผ่านมาครับพ่อแม่พี่น้องครับที่ผ่านมา ปฏิเสธไม่ได้นะฮะสุราษฎร์ไม่ได้ส่งฮะ <laughs> สวัสดีครับ ข่าวแรกคุณปรินาสสราชบุรีวันนี้ออกมาสร้างพื้นที่ข่าวให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งสร้างพื้นที่ข่าวให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็ นะครับตัวเองก็เดินทางไปที่ UN นะเคลื่อนไหวซึ่งเป็นตัวแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดกันง่ายๆก็คือหมายถึงวันนี้เนี่ยทั้งแรมโบ้อีสานทั้งปรินานะครับหลายๆคนที่พยายามสร้างผลงานสร้างพื้นที่ยืนให้กับตัวเองก็ออกมาเคลื่อนไหวในตำแหน่งทางด้านการเมืองของตัวเองเนี่ยนะให้มีพื้นที่ทางด้านการเมืองของตัวเองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเนื้อข่าวมันอย่างนี้ฮะ <laughs> นะครับสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐปรินาไกรคุปนะฮะ ได้เข้าไปยื่นหนังสือผู้แทนสำนักสหประชาชาติหรือ UN เนี่ยฮะ ประจำประเทศไทยเพื่อคัดค้านการก้าวล่วงอำนาจอธิปไตยของไทย นะครับแล้วก็เสนอข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการชุมนุมของคณะราษฎรปี 63 รวมถึงปกป้องประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 พูดง่ายๆคุณปรินาเองเนี่ยนะครับยืนยันในจุดยืนว่ายังไงคณะราษฎรปี 63 ก็มีการก้าวล่วงมีการพูดจาบจ้วงร10มีการพูดเอ่ยพระนามด้วนๆนะครับในลักษณะเหมือนกับ ไม่ให้ความเคารพในส่วนของสถาบันพระมหากษัตริย์โดยที่ผ่านมาการจัดกิจกรรมของคณะราษฎรก็มีฮะมีการขีดเขียนมีการทำเครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆบนกำแพงเอ่ยนะครับบน รถนะของเจ้าหน้าที่ตำรวจเอ่ยมีการเขียนมีการสาดสีมีการพ่นนะข้อความต่างๆนานาซึ่งดูแล้วเป็นการจับจ้วงสถาบันโดยคุณปรินาเองโดยอ้างเหตุผลนี้นะครับก็เลยเดินทางไปที่ UN หรือสหประชาชาตินะครับเพื่อยื่น เขาเรียกกันพูดง่ายๆคือยื่นหนังสือนะคัดค้านในส่วนของ การก้าวล่วงอธิปไตยของคนไทยอันนี้คุณปรินาก็ให้เหตุผลและให้ข้อมูลอย่างนี้นะครับสื่อก็มี จั่วหัวลงไปว่าจะตามจิกไปทุกที่สำหรับคุณปรินาแล้วเนี่ยจะไม่ยอมวางในจุดตรงนี้ปรินาบอกไม่ยอมส่วนคดีเล้ากงเล้าไก่ ฟาร์มจระเข้ก็อีกส่วนหนึ่งอย่าเอามารวมกันคุณปรินาก็บอกว่านั่นคดีส่วนตัวแต่เนี่ยเพื่อชาตินะวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องมองเห็นผลงานของฉันบ้างไม่ใช่นะแวบไปดูคุณธนากรเอ่ยแวบไปดูแรมโบ้อีสานเอ่ยซึ่งไม่สนใจปรินาซึ่งเคยเป็นตัวตั้งตัวตีและเป็นตัวแทนนะครับเป็นกาดพูดง่ายๆก็คือเป็นกาดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการที่จะต่อต้านคนที่ไม่เห็นด้วยตอบโต้คนที่เห็นต่างแต่วันนี้นะครับปรินาของเราเนี่ยนะก็ได้นำขบวนเขาเรียกว่าขบวนอะไรดี ขบวนอะไรดีเดี๋ยวให้ดูภาพข่าวขบวนเด็กน้อยไหมหรือขบวนอะไร นะยื่นเดินขบวนกันไปเลยนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพข่าวอ่ะ นี่ก็เดินกันเป็นขบวนนะมีเด็กน้อย 2-3 คนแล้วก็ใส่เสื้อเหลืองมีป้ายเต็มเลยคือรู้สึกว่าป้ายเนี่ยมันจะเยอะกว่าจำนวนคนที่เดินตามไปสหประชาชาติเสียด้วยซ้ำนะคุณปรินาก็ใส่เสื้อเหลืองไปเลยแหละฮะใส่เสื้อเหลืองจ๋าขึ้นไปเลยนะ แสดงสัญลักษณ์พยายามทำให้มีข้อแตกต่างระหว่างเสื้อเหลืองกับเสื้อสีต่างๆเห็นไหมครับตัวเองรักสถาบัน วันนี้เนี่ยเป็นเดือดเป็นร้อนขึ้นมาทันทีสำหรับคุณปรินานะวันนี้ยอมไม่ได้เอ๋ยอมไม่ได้ใครจะมาอย่างเงี้ยนะมาก้าวล่วงสถาบันเอ๋ยังไงเอ๋ก็ไม่ยอมวันนี้นะเอ๋บอกตามจิกไปทุกที่เลยไอ้กลุ่มคณะราษฎรเนี่ย63เนี่ยโดยเฉพาะหมูอ้วนไอ้เพนกวินเนี่ยนะบอกหมูขี้พร้าหมูสกปรกก็พยายามที่จะตามไล่ตามจิกกันไปคุณปรินาวันนี้เปิดฉากอย่างเต็มที่นะครับในจุดยืนรักสถาบันเช่นเดียวกับคุณหมอวรงค์นะเช่นเดียวกับคุณหมอวรงค์ซึ่งวันนี้นะครับดูแล้วเนี่ยนะฮะ ไม่มีการลดลาวาศอกแต่อย่างใดโดยเฉพาะคุณปรินาก็ให้ปฏิญาณคำมั่นสัญญาแล้วดิฉันจะตามจิกนะไปซะทุกที่นะเพราะวันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของประชาชนคนใดคนหนึ่งแต่หากแต่เป็นเรื่องของสถาบันซึ่งมีการก้าวล่วงจาบจ้วงกันเยอะมากโดยเฉพาะการเลียนแบบการแต่งกายนะของกษัตริย์ก็ดีของคนในพระราชวงศ์หรือในสถาบันก็ดีวันนี้เอ๋ไม่ยอมขอบคุณมากๆนะครับ <laughs> วันนี้เอ๋ไม่ยอมนะครับขออนุญาตกินโกโก้หน่อยเอาแล้วล่ะครับวันนี้ ต่อไปจากนี้เราจะเห็นบทบาทของคุณเอ๋ปรินาซึ่งนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการประชุมกมธ.
กมธ.ของ ท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทก็คือกมธ.ปราบโกงก็มีการชี้หน้า วิวาทะกับเพนกวินกันมารอบหนึ่งแล้ว นะครับในส่วนของกมธ.ในการประชุมก็นะครับมีการถกเถียงกับทางเพนกวินในส่วนของจุดยืนปรินาบอกคุณอย่าชี้สิคุณอย่าชี้หน้าฉันสิเพราะตรงนี้มันไม่ใช่ม็อบเนี่ยในกมธ.เนี่ยในสภาเพราะฉะนั้นเพนกวินจะมายืนชี้หน้านะดิฉันไม่ได้ดิฉันเป็นสสผู้ทรงเกียรติเพราะฉะนั้นนะควรให้เกียรติสสผู้ทรงเกียรติกันบ้าง <laughs> ก็ขำขันกันแหละครับก็ฮากันกระจายกันในกมธ.กฎในกมธ.ปราบโกงของท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท <laughs> ทิศทางทางด้านการเมืองก็มีหลายรสชาตินะครับให้เราติดตามกันไปแต่ว่าโดยเฉพาะของคุณปรินาเนี่ยดูแล้วเนี่ยนะครับทาง ประชาชนก็มองว่าโดยส่วนหนึ่งก็ทำไมขาดขาดเกินในลักษณะประมาณนั้น <laughs> นะครับ ก็คอยดูกัน